สวัสดีครับ พบอีกแล้วนะครับกับพรานนที ตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้ลับขอบฟ้าแล้วครับ ทำงานมาทั้งวันเหนื่อยแล้ว พักผ่อนบ้าง แต่เรายังทำงานอยู่เลยครับ นี่ครับลูกค้า สุดหล่อทั้งนั้นเลย <laughs> สวัสดีครับ
ยอดครับคลิปนี้สุดยอด
<laughs> ดูครับ นับถอยหลังครับ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ใหม่ เรื่อยๆครับ ลงเรื่อยๆนะครับ ใกล้จะมิดแล้วครับ ใกล้จะมิดแล้วครับ ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วครับ รับไปแล้วครับ รับไปแล้ว หายไปแล้ว